สวัสดีทุกคน คลิปนี้จะมาสอนขั้นตอนการเพิ่มสกุลเงิน และทำรายการโปรดของสกุลเงิน Let's go! เลือกเมนูสินค้าคงคลัง เลือกสกุลเงิน กดเพิ่มสกุลเงิน จากนั้นให้ค้นหาสกุลเงินที่ต้องการ และกดเลือกสกุลเงิน จากนั้นกดตกลง เสร็จแล้วให้เรากรอกลำดับสกุลเงิน และกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย หลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราใส่เรทผู้ให้บริการ จากนั้นให้เราใส่ค่าส่วนต่าง ใส่ต้นทุนผู้ให้บริการ และขอแนะนำให้ใช้ธนาคารแห่งประเทศไทย หลังจากใส่ผู้ให้บริการเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมจัดกลุ่มเรทราคาให้เรียบร้อย การจัดกลุ่มราคานี้ทุกคนสามารถเข้าไปค้นหาดูย้อนหลังได้ในทุกแพลตฟอร์ม หลังจากที่เรากรอกทุกอย่างเสร็จแล้ว ให้เรากดปุ่มตกลง และให้กดปุ่มบันทึก กดปุ่มโอเค หลังจากนั้นให้กด refresh หน้าจอ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะมาสอนการติดดาวในไม่กี่คลิก โดยอันดับแรกนะคะ ให้เลือกเมนูสินค้าคงคลัง เลือกสกุลเงิน จากนั้นกดคลิกสกุลเงินที่ต้องการจะติดดาว หลังจากที่เลือกสกุลเงินแล้ว ให้เราคลิกรายการโปรด และกดบันทึก จากนั้นให้เราทำการกดปุ่มโอเค เสร็จแล้วให้เราตรวจสอบอีกครั้ง เพียงเท่านี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับ Forex และ Star Free กันด้วยนะครับ ว่าคลิปใหม่ๆเนี่ยจะมาเร็วๆนี้ได้อีกเพียบมากมายเลย
Oh my god! Wow!
หรือใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม Forex ERP ไม่ใช่คลิปเทรดจ้า